สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับครูโยหรือว่าน้องโยหรือพี่โยก็ได้นะครับก็ ครูฝึกแล้วก็เป็นที่ปรึกษาการขายของ Honda ติวานนท์เมื่อวานนี้ก็มีน้องเขาเกริ่นไว้แล้วว่าวันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอก เกี่ยวกับว่าฟังก์ชันของ Honda Connect Generation ที่ สาม ที่อยู่ในตัวของ City Turbo อาร์ เอส นะครับทุกแบบนะครับใน The City Series ของเราเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น City สี่ประตูนะครับในรุ่นเกรด อาร์ เอส City Hatchback ในรุ่นเกรด อาร์ เอส แล้วก็ City อี เอส อี วี นะครับทั้ง สาม รุ่นตรงนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาจากโรงงานนะครับติดตั้งเสร็จลูกค้าเพียงโหลดแอปให้ทาง โชว์รูมหรือว่าสาขาที่เราออกรถเขาลงทำการลงทะเบียนก็ใช้งานได้นะครับทีนี้ความโดดเด่นความพิเศษของ Honda Connect เนี่ยครับ Generation ที่ สาม มีอะไรบ้าง ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ สามฟังก์ชันที่ว่าไม่มีในเจนอื่นแล้วก็ผมคิดว่า คือคือค่อนข้างจะตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับด้านความปลอดภัยรถล็อกไม่ล็อกเราสามารถสังเกตได้จากตัวหน้าจอแอปได้เลยนะครับอ่าแล้วอุณหภูมิร้อนๆอากาศร้อนๆเราสั่งสตาร์ทเปิด warm warm air ไว้ในรถนะครับเงื่อนไขความปลอดภัยคือรถจะต้องจอดในตำแหน่งเกียร์ P และต้องล็อกรถอยู่เท่านั้นนะครับหากรถไม่ล็อกสตาร์ทได้ไหมไม่ได้นะครับแล้วก็ไปจอดรถในที่มืดนะครับเรายังมีฟังก์ชัน ให้ไฟหน้ากระพริบนะครับประมาณ ยี่สิบ ครั้งนะครับให้ให้ไฟกระพริบเนี่ยเพื่อเราค้นหาตัว หาตัวรถนะครับอ่ะการที่ไฟกระพริบตรงนี้นะครับอ่ะเงื่อนไขเหมือนกันรถเราจอดในตำแหน่งเกียร์ P นะครับแล้วก็รถล็อกอยู่นะครับเราเดินไปที่รถไฟกระพริบ ตัวเราเองเดินไปถึงรถหากจอดอยู่ที่มืดมากเกินไปเนี่ยหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเนี่ยเราสามารถส่งเสียงขอความช่วยเหลือได้นะครับคนก็จะเห็นว่ารถเราอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับอ่ะ นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันอื่นๆอย่างเช่นว่า ตัวของสถานะรถยนต์เนี่ยครับว่ารถเราเนี่ยเครื่องยนต์มีการทำงานผิดปกติมีไฟโชว์อะไรต่างๆหรือไม่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตานะครับเบื้องต้นกันของเจ้าตัว Honda Connect Generation ที่ สาม ตัวนี้นะครับอ่านี่หน้าตาโลโก้ไอคอนก็จะเป็นแบบนี้นะครับกดเลือกเข้าไปนี่นะครับนี่คือหน้าหลัก นะครับด้านด้านหลัง background ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนรูปใส่รูปใส่อะไรต่างๆได้นะครับเปิดการแจ้งเตือนสถานะของตัวแอปหากมีการเตือนผิดปกตินะครับก็จะเตือนขึ้นมา alert มาในโทรศัพท์ของเรานะครับตัวนี้แสดงว่ารถผมล็อกอยู่ นะครับอ่ะ ตัวนี้น้ำมันผมมีอยู่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับระยะทางที่วิ่งได้อีก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กิโลนะครับผมลองสั่งปลดล็อกนะครับ กดตัวนี้เข้าไปนะครับปลดล็อกประตูกดเลือกอีกครั้งหนึ่งนะครับไอ้นี้เพื่อความปลอดภัยเพราะว่าเป็นการปลดล็อกเขาจะให้เรายืนยันตัวตนลายนิ้วมือหรือว่า รหัสผ่านนะครับอ่ะอันนี้ก็ยืนยันไป เสร็จแล้วเราก็ไปรอดูตรงหน้าสถานะนะครับอ่าอันนี้ปลดล็อกแล้วนะครับทีนี้ปลดล็อกแล้วถ้าสมมุติว่าเราลืมเรารีบนะครับขึ้นมาบนออฟฟิศขึ้นมาทำงานเนี่ยรถจอดอยู่มาดูหน้านี้เฮ้ยสัญลักษณ์มันเปิดล็อกอยู่เรากดล็อกเข้าไปใหม่นะฮะนะกดล็อกประตู อันนี้ยืนยันได้เลย เพราะว่าเราเป็นเรื่องของการ safety ตัวรถเรานะครับสั่งให้มันล็อก ไม่ต้องมายืนยันตัวตนอะไร นะครับก็สั่งล็อกไปก็ไปรอที่หน้า รอ refresh ระบบต่างๆนะครับแล้วเดี๋ยวรอสัญญาณ ตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็เป็นรูปสัญลักษณ์ล็อกรถอยู่นะครับ ในฟังก์ชันด้านล่างระหว่างที่รอตัวนี้นะครับรอมันอัปเดตด้านล่างก็สถานะรถยนต์ตอนนี้มันก็บอกว่าปกตินะครับ พิกัดรถยนต์นะครับหากรถที่เราจอดอยู่สถานะกุญแจเป็น off แล้วโดนเคลื่อนย้ายรถออกนอกรัศมีวงกลมเป็นระยะ หนึ่งร้อยเมตรนะครับตัวนี้ก็จะเตือนพิกัดเราสามารถกดเข้าไป เข้าไปดูแต่ถ้าเรากดไปแบบนี้นะครับก็คือเป็นการขอจุดตำแหน่งที่รถเราจอดนี่นะครับ แสดงพิกัดรถยนต์นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันง่ายๆแล้วก็มีฟังนี่นะครับสัญลักษณ์ตัวล็อกไปแล้วแล้วก็ Engine Remote Start นะครับสั่งสตาร์ทรถนะครับอ่าสั่งสตาร์ทรถแน่นอนสตาร์ทยืนยัน นะครับเลื่อนไปดูที่สถานะ นะครับ เมื่อรถสตาร์ทแล้วตัวนี้จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวรอเขานิดนึงอ่าแล้วก็สถานะเอารถเข้ารับบริการนะครับ นะตรงนี้ก็จะมีบอกมานะครับว่าเหลือระยะอีกเท่าไหร่แล้วก็ต่อไปหลังจากที่เราดูสถานะที่จะเข้ารับบริการแล้วนะครับอ่าการเปิดไฟหน้าเพื่อค้นหารถนะครับให้กระพริบอ่ากดเปิดไฟนะครับกดยืนยันนะครับอ่าตัวนี้ เมื่อรถอตอบรับแล้วเนี่ยไฟหน้าจะกระพริบประมาณยี่สิบครั้งนะครับอ่ะทีนี้ก็ ในส่วนนี้ก็คือฟังก์ชันการใช้งานทั่วไปเห็นไหมครับใช้งานไม่ยากปลอดภัยนะครับเหมาะสำหรับ วัยรุ่นเจนใหม่ๆนะครับเข้ากับรถเจนใหม่ๆรถของเราปลอดภัยด้วยติดตามสถานะรถยนต์ได้นะครับ ค้นหาเส้นทางต่างๆค้นหาตามเมนูเมนูใช้งานไม่ยากโทรฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงขอความช่วยเหลือแล้วก็ ฉุกเฉินต่างๆเกี่ยวกับการเดินทางเนี่ยครับที่เราใช้งานได้เลยพฤติกรรมผู้ขับขี่นะครับ บันทึกให้รู้ว่าคุณขับขี่รถในการสตาร์ทรถแต่ละครั้งเนี่ยครับขับขี่ยังไงเบรกออกตัวนะครับเร่งแซงอะไรยังไงนะครับบันทึกการเดินทางหากเราบันทึกไปแล้วเราต้องการที่จะ ทำเอ่อ favorite เส้นทางนั้นๆไว้บันทึกไว้เนี่ยเป็นเส้นทางประจำก็สามารถทำได้นะครับกำหนดเช็คระยะครั้งต่อไปนะครับอ่านี่เราก็กดเข้าไปดูรายละเอียดได้เห็นไหมครับอันนี้ก็ เราประมาณการของเราได้นะครับอ่าเสร็จแล้วก็ นะครับเมนูต่างๆตรงนี้ด้านล่างข้อความก็จะเป็นการแจ้งเตือนอ่าชำระการต่อประกันภัยอ่า Honda Connect ข่าวสารต่างๆนะครับ อ่าอันนี้ก็ เบอร์โทรฉุกเฉินต่างๆเกี่ยวกับการเดินทางทั้งประกันภัยทั้งรถลาก ศูนย์ Honda ทั่วประเทศอันนี้เส้นทางนะครับที่เราบันทึกพฤติกรรมการขับขี่หมายเลขหนึ่งข้างหน้านี้ก็คือการสตาร์ทรถแต่ละครั้งนะครับในแต่ละวันนะฮะแล้วก็อันนี้ก็ค้นหาทั่วไปนะครับแสดงพิกัดรถนะครับสถานะรถยนต์ตอนนี้เขาบอกว่าปกติเราดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ถ้าผิดปกติตรงนี้จะขึ้นเป็น สีส้มนะครับเราไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อันนี้คือทั้งหมดอันนี้เมื่อกี้เราเปิดไฟสตาร์ทรถนะครับถ้าสตาร์ทไม่สำเร็จก็ตรงนี้ก็จะฟ้องขึ้นมาด้วยนะครับอย่างก่อนหน้านี้เนี่ย มีรายการอย่างเช่นว่าแบตเตอรี่ไฟไฟโชว์แบตเตอรี่มันอ่อนเนี่ยครับการเก็บประจุไฟเนี่ยครับนี่ นี่นะครับเก็บประจุไฟอันนี้ผมชอบมากเลยฟังก์ชันนี้เพราะว่าบางทีแบตเตอรี่เราหมดเนี่ยเราไม่รู้ตัวแต่ตัวนี้มันจะเตือนมันจะ alert มาด้วยเฮ้ยไฟเราอ่อนแล้วเนี่ยเรานำรถเข้าศูนย์นะครับเพื่อไปตรวจเช็คต่างๆนะครับอ่ะยังไงแล้ว Honda Connect Generation ที่สามตัวนี้นะครับ ติดตั้งใน Honda City อาร์ เอส นะครับทุกแบบของ The City Series ของเรานะครับรุ่นอื่นๆ เอส วี S Plus V S สามารถติดตั้งได้ ศูนย์บริการที่ใกล้ที่เราเข้าบริการ ใกล้ที่สุดนะครับ เข้าไปติดตั้งตอนนี้โปรโมชั่นของเขาเนี่ยครับจากราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยลดเหลือ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับพร้อมฟรีสัญญาณหนึ่งปีนะครับ ส่วนตัวผมผมคิดว่าแอปพลิเคชันพวกนี้คุ้มค่ากับรถของเราสะดวกสบายปลอดภัยแล้วก็ทำให้เรามองเห็น เรื่องของรถในเชิงลึกมากขึ้นนะครับค้นหารถป้องกันรถสูญหาย จำกัดพิกัดรถได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่แอบหนีเที่ยวอาจจะไม่ค่อยชอบคลิปไอ แอปนี้เท่าไหร่นะครับ <laughs> ยังไงแล้วเนี่ยมีคำถามหรือว่าอยากสอบถามข้อข้อมูลเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็ฝากมาในหน้าเพจหรือว่าโทรติดต่อที่เราได้นะครับเบอร์โชว์รูมก็ ศูนย์ สอง ห้า แปด ศูนย์ สอง เจ็ด แปด แปด นะครับกดหนึ่งฝ่ายขาย ต้องการติดตั้งตัวนี้ก็สอบถามรุ่นรถที่ต้องการติดตั้งเรายังมีเจนอื่นๆนะครับเจนสองสำหรับรุ่นอื่นๆนะครับ แล้วก็ถ้ามีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ คำถามแบบอื่นๆหรือว่ารถรุ่นอื่นๆซื้อรถถามรถการใช้งานถามมาได้นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับไว้มีโอกาสพบกันใหม่อีกทีนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ